น่าจะตามผมนี่แหละ
เจอกัน
เอ้ยแต่มัน
ไม่
ไม่ได้คือมันดีนึงคือเราไม่ต้องเน้นสมมติว่าเกิดคอมแบบว่าใครแบบว่า FPS ไม่สูงใช่ไหมเกมนี้อ่ะไม่ต้อง
อ๋อกูต้องกดออนไลน์ก่อนเหรอ
เกมนี้อ่ะไม่ต้องเน้น FPS ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเกม turn-based ไงมันไม่ได้รีบแล้วไง
What's going on?
ไม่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 มึงไม่เข้าใจว่า FPS แม่งสำคัญยังไงใช่ไหมปาร์ค
ใช่
แล้วเราต้องการ FPS ในเกม turn-based ไปทำไมอ่ะพี่
กูจะได้เห็นตัวละครกูเดินไปตีไง
มันต้องใช้ FPS ในการเดินตีด้วยเลยเกม turn-based
ใช่
มันต้องมันแค่สะนั่นมันคือหมดตัวคือแค่สะใจไม่เหรอพี่
ก็แค่สะใจไง
ก็มันสำคัญไงก็สำหรับมึงมันอาจจะ
ก็เห็น
อ๋อ
ไม่สำคัญไงเพราะว่ามึงแบบเป็นพวกนอกรีด
สำคัญไง
ไร้สติปัญญาที่แบบไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่แบบมีพัฒนาการอย่างกูพูดได้อย่างเงี้ย
นี่พวกเหยียดชัดเลยนี่พวกเหยียดชัดเลยว่าไม่ใช่แล้วนี่คือความนี่คือความคิดพวก
คนปิดไฟในนี้แม่งมีอยู่คนเดียวคือไอ้โอ๊ตถ้ามึงควรจะหยุดไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่คือความคิด
สัส
กูชอบความมืด
พวกเหยียด นี่คือความคิดพวกเหยียดชัดเลยพี่นี่ไม่ใช่คุณพัฒนาแล้วพี่นี่คือความคิดพวกเหยียด
คือแบบมึงแม่ง uncivilized ไม่เข้าใจกูก็พอเข้าใจได้ไงแต่มึงอย่ามาเหมารวมว่ากู uncivilized เหมือนมึงเข้าใจปะ
พี่เหยียดพวกคน gen เก่าพี่พวกคอมแบบคอนโซล gen เก่าดีเลย
กูไม่ได้เหยียดกูแค่บอกว่าเกม Divinity Sin นะคือเกมที่ดีแล้วมึงก็บอกทำไมว่าต้องการ FPS ก็มันสำคัญไงกูอยากเห็นคนเดินนะเนี่ย
แค่นั้นแล้วพอ gameplay มันก็ไม่ได้มีผลอะไรดิพี่
มีดิ การที่แบบมันไม่เห็นแอนิเมชันตีอ่ะ
ไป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 
โทษไอ้มาร์คไอ้เหี้ย มาเร็ว
นี่เคยเป่าอ่ะ
ไม่ใช่ มาเร็ว
กูมีแค่นี้ใช่ไหมไป
แค่นี้ โทษไอ้มาร์คที่ไปซื้อพวกเพิ่ม
ไม่พี่โทษพี่ที่พี่เมื่อวานพี่วิ่งไปแล้วผมโดนหมางาบเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับกู
มาเมื่อวานมันทำให้พวกกูโดนหมางาบ
เออ
ไม่ตอนก่อนตายอ่ะก่อนตอนเข้าประตูที่พี่โอ๊ตวิ่งแม่ง
ก็มึงทำกูก่อนไงกูเลยแก้แค้นอ่ะมันคือการแก้แค้นของ Jachay
มันเกี่ยวอะไรมันเนี่ยว่าต้อง
เกี่ยว
มันคือการอ้างความชอบธรรมให้ตัวเองกันชัดเลย
มันคือสิ่งที่ทุกประเทศทำก่อนประกาศสงครามเว้ย <laughs> ไม่มีความชอบธรรมคนก็ไม่สนับสนุนดิ เดี๋ยวเช็คข้างล่างก่อน
เช็คซ้ายก่อนไหมประตูซ้ายก่อนไหม
มีประตูสี่ประตูได้ประตูซ้ายก่อน เดี๋ยวนั่นประตูซ้ายเหรอ
ไม่ใช่มีทุกคนวิ่งเข้าไป
ไม่ใช่อะ
ทุกคนไปตามคนทุกคนซ้ายอยู่นี่
ก็ซ้ายนี่ ก็เนี่ยซ้ายไม่ซ้ายเหรอ
มันมีซ้ายกว่า
นี่มันขวาไอ้สัตว์
ฮะ ฮะ
ฮะ ฮะ
ขวา
โอ๊ต
ตอนเดินมากูนี่มันเป็นขวากู
เรา ขึ้นมาจากบันไดตรงนี้ใช่ไหม ซ้ายอยู่ตรงไหน
ใช่ นี่ไง
<laughs> คุย
ตรงนี้มันขวาไงมันขวากูไอ้สัตว์
หนอนเหี้ยสัส ไอโอ๊ตอย่าบอกนะว่า เอาไม่มันหยุดอยู่เฉยโอเค ใช่บอกว่า นี่ไม่ใช่มึงนี่สัตว์ ใช่ไม่ใช่โอ๊ตไอ้เหี้ย มึงมัน impostor มึงออกได้ปะ อย่าบอกนะว่า โอ้ my god ก็คือมึงเอาเพื่อนมึงออกมาด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย เคงไปไทยไรสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมไม่ว้าปะ
เจอหน้ากาก เจอหน้ากากสองตัวเลย
ไอโอ๊ตกลายเป็น the man ใช่ไหมไอ้เหี้ย
เออ
ใช่แล้วก็มีตัวหนึ่งด้วย
นี่เขาน่าจะทำมาให้หลงนะ
ใช่มันทำให้หลงแหละไอ้เหี้ยใจดีอยู่ ไอ้ไททันมันมองเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันมอง <laughs> มันมอง มันเห็นแล้วน่ะ ได้มันเห็นมันเห็นวิ่งใช่มันคิดถูกเอาดิวิ่ง
ยิงยิง ยิง
ไม่น่าตายปะ
ยิงวะ ฟัก
เอ้ามันไม่ยิงอ่ะ
ยิงดิเอ้าไม่ลองยิงด้วย ไม่รอดหรอกเราอีก
เออเป็นส่วนหนึ่งในกายฉัน
บอกลา gaming set ได้เลยไอ้สัส
เนี่ยเกมมิกเซต
ผมเห็นผมรู้ว่ามีคนตายแล้วแต่พี่โอ๊ตตายใช่ไหมตรงนั้นที่ผมจอมตูมอ่ะ
ไม่ได้จริงๆด้วย
เอ้า
ชีวิต
<laughs> ชีวิต เพื่อนเอา generator ออกอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหไอสัตว์หลังกูมีเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
<laughs> สวัสดีวัน สู้ชีวิตชิบหายมึง
ชีวิตไม่โคตรบัดซบเลยเหี้ยเจอทุกตัวไอสัตว์
กูเป็น FC ชีวิตมึงเลยนะเมื่อกี้
หนังชีวิตชิบหาย
พี่ทุกคนเตรียมอาวุธไว้นะเดี๋ยวจะวับสองคนเนี่ยพี่วับเผื่อเขาแบบว่ามีใคร
ประเด็นคือไอ้พวกนี้ไม่กลับมาเช็คด้วยนะว่ามึงอยู่หรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งเป็นดึง
สมหน้ากาก
generator ออกเยอะเลย
คนแรกก่อน
หน้าหมาจริงคนเนี้ย
โอเคผ่าน
พี่น้องอีกประมาณ 5-6 คนอ่ะแล้วก็
อีคิบเดี๋ยวนะอีคิบใช่ไหม
ใช่ไอ้คือ
ค่อยมารวมตัวใช่
อี
ฮัลโหลเย้
กูไปแล้วใครอยู่ไม่อยู่กูไปละ มีคนแตกแน่นอนเมื่อกี้ได้ยินละ <laughs> มีคนแตกแน่นอน
มีดิมี
ไม่ใช่ผมคนหนึ่งละ
มันมี
มีคนแตกแล้วเหรอ
ใครแม่งเสียงดังวะ
ใครวะ
แม่งตายไปเลยเมื่อกี้
ไอ้ปาร์กอะ What
ไม่รู้ <laughs> ตายไปแล้ว
no
ปาลองเกอร์ตายหาไปแล้ว
เห็นแล้วว่าศพใครอะ
ผมเตือนทุกคนให้เงียบเงียบแล้วก็มีคน
ปา
พูดขึ้นมาแล้วมันก็มาเลย
ระวังนะครับทุกคน
<laughs>
โอ้ประตู Z3 โอ้เจอของเจอของ ใช่ผมเจอเหมือนกันล่ะ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหมึง
กลับดีกว่า
เดินมา
อ๋อ
กลับดีกว่า
ตรงนี้อ้าวก็ยังอยู่นี่นะ
อะไร
ไมเคิลเองเจโร่ตายแล้วไม่เฮ้ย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 อันนี้กี่คุ้ง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนมองไม่ใช่กูได้ไงประเด็นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปเคลียร์กับน้องเชียร์หน่อย
วะ
ไม่รู้ใครตะโกนมาไม่รู้เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนนึงพูดออกมาแล้วก็มันก็วิ่งมา
คือคนตะโกนอะคือคนตะโกนอะวิ่ง
ไอ้พูดอยู่หน้าประตูไปละ
วิ่งไปแล้วเว้ย
ไปเลยน้อง
กูจำได้ว่ามันมีฮัชชิวฮัชชิวหลายรอบมากอะ
เราทิ้งเทเลอร์นี่แหละ
ผมบอก
ใช่พวก
ใครทำ
อย่างนี้แล้วก็มีคนยังพูดอยู่แล้วก็ทีเนี้ยมันก็มาเลย
<laughs> ที่ยาได้ดูปลอดภัยดีดิ
ไอ้มิเชลมึงโคตรเกรียน
<laughs> หมาหมาหมาอยู่ใน
นั่นไงโดนแล้ว
<laughs> หมาอยู่ในยาน
ไอ้หมาโง่ฉันอยู่นี่มาทางฉันนี่
หมาโง่
นี่
บอกอยู่นี่เฮีย
หมา โอ้ยคน
มันอยู่ข้างบน
<laughs> แล้วโหวตไปด้วยนะเห็นไหม <laughs> มันทำอะไรไม่ได้นะ
เอาแล้วโหดแล้ว
กดเลยกดเลย เออต้องขึ้นต้องพยายามขึ้นไม่งั้นต้องพยายามกดไม่งั้นมันไปไม่ได้
ชั่วโมงยานจะออก
มันไปไม่ได้
ปิดเลยปิดเลยพี่ก้าวปิดเลย
เออสวย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่เข้าไม่ได้แล้ว
ทิ้งแม่งเลยใครอยู่ข้างบนน่ะ
ไปแล้ว
หมาวิ่งตามเว้ย
อู้สองตัว
หวัดดี
มันจะเป็นตะโกนทำไมข้างบนเล่า
มีศพมีศพละ
เข้าประตูไม่ได้
<laughs>
ไอ้
กลับมาแล้ว
ตะโกนว่า ไอ้เหี้ยมึงตะโกนทำเหี้ยอะไรตอนงานออกลงมา
สรุปใครตะโกนอ่ะ
ใช่ไหมใครตะโกนอ่ะ
คนตะโกนออกมา
ไอ้เหี้ยมันหมามันวิ่งลงมา
เออ มันมีคน
ใครเป็นคนตะโกน
นี้ ตอนรอบแรกไม่ใช่ผมอะรอบผมตะโกนรอบหลังไม่ใช่เสียงผมอย่างแน่นอน
ผมตะโกนว่า น่าจะตายหากันหมดแล้วอะตอนที่
อร่อยเลย
เดินไวมาก
ส่วนคุณเชียร์คุณตายได้ยังไงครับ
เอาแค่ 130นะครับ หรือว่าเราจะขายหมดเลยหรือว่ายังไง
ผมกระโดดลงไปตายนะ ผมเห็นแล้วนะคุณสภาพไม่ได้
โอเคสวยเลยเจเลอร์
ขายไปเลยอย่าไปกลัวจะได้เอาเงินไปซื้อของ
เรื่องเลย
รับทราบ ขายหมดเลยขอย้ำขายหมดเลย
ขายหมดเลยขายยาว
คุยแล้วเหรอใจเย็นของเยอะแยะ เฮ้ย
โอ้โห โอเคมันหายแล้ว
กดเลยน้องเชียร์
Your honest work is invaluable to the company.
ไอ้เฮียเอ้ยกูจะได้ใส่ของไหมเนี่ย
ทำไมชอบเล่นเสี่ยวอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
รับได้รุนเลย รับได้รุนเลย
ชอบเล่นเสี่ยวเนี่ยไอ้
เฮ้ยเปิด
มันใส่ไม่ได้
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ใส่ไม่ได้
Your hard work is invaluable to the company.
ไม่กล้าใส่
นั่นไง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 
แน่
มีอะไรขายบ้าง
รอด
อย่างคำนี้
ตาย อ๋อจะกลับใช่ไหมโอ
โลโลโลอยู่นี่
ใช่
เคป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนไปทางป้าไปทางป้าตรงนี้มีป้อมปืน
นี่ทางนี้
ปาร์คอยู่ไหน
กระพริบไฟอยู่ครับ
ใช่อ่ะปาร์คทางนี้ทางกลับอ่ะเอ้ย ไอ้ยวิ่งไอ้เหี้ย ยังไม่มา โอ้ยยี่มา
เจอเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
เจอเหี้ยอะไรกันวะ
กูต้องทิ้งของก็วิ่งมาไง เดี๋ยว มีใครมีชีวิตอยู่ไหม
ผมยังมีอยู่
อยู่ไหน
ได้อะ
อ้า
เกือบตาย
โอ้โห
เกือบ
ทำไมมันแคมป์ตรงนั้นอ่ะ
พี่เชลครับมันไปครับ กูก็เข้ามาเหมือน
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมมันมอนอยู่ทางซ้าย
อ้าวสวัสดี ใช่เหรอ
จะ
วิ่งวิ่งดิ
เอา วิ่ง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 
อ้าวเฮ้ยคุณโรลี่คุณรอดด้วยเหรอ
นั่นดิ
ใช่หมายถึงว่ามันบิดจะได้
โอ้
ดูดิ
นั่นไง
<laughs> ดูไปสิดิ
ถ้าทางหนีไฟเป็นอย่างนี้นะแย่มาก
<laughs> อย่างเชียร์เลย
ใช่
ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนระวัง
ผมเข้ามามีทางอีกหนึ่งรอบนะครับ
ขวาขวาขวา
ระเบิดระเบิดระเบิด
เจอผมอยู่รหัส9ครับ
เฮ้ย ใครอ่ะ
เสียงอะไรวะ
มามันมาไอ้เหี้ยอยู่นี่ วิ่งวิ่งวิ่งปักวิ่งวิ่ง ช่วยกัน
มีน้องฝ่ายที่สุดอยู่ฝั่งนี้
ช่วยยังไงอ่ะไอ้เหี้ยกูกลับยาเลยแล้วกัน
ทางไหนวะ
ตามมาตามมา
กูมี shovel นะแต่กูเลือดไม่พอตีมัน
มึงไม่อยู่ได้กูอ่ะไอ้เหี้ย สมมติแบบปืนมันหันไปทางซ้ายก็หันเมาส์ไปทางขวาพอมันหันไปทางขวาก็หันเมาส์ไปทางซ้าย
ตรงข้ามอ่ะน้อง
ใช่ใช้ยากมาก
น้องเล่นวาโลมาน้องน่าจะแม่นอยู่นะ
ไอเอิร์ธเซียน
ไม่นี่นานอยู่นะ ไม่ให้กูถือสักวันได้ไหมไอ้เหี้ย กูถือทุกครั้งอ่ะ
เพราะว่าไม่เคยเอาตังค์มาซื้ออะไรแต่ของไร้สาระอย่างเช่น โต๊ะ
มา teleport
ไม่อันนั้นไม่ใช่ของไร้สาระอันนั้นเป็นของมีเหตุผล
คุณบอกผมโง่งั้น
โอ้โหดาวตั้งเยอะมาดาวอีคิบอะนะ
ได้เลย ตียักษ์เลยไหมลุงตียักษ์เลยปะล่ะ
มันไม่ตายปะ
ยักษ์อยู่ละอยู่หัวเรือ
<laughs> เอาไอ้ชิกลับมาครบไปเลย
กูปีนขึ้นแล้วกูลงอีกฝั่งเว้ย ยักษ์มันไม่มันหูหนวกอ้าวเดี๋ยวโรลิอยู่ไหนวะ
ปุ๊บใหญ่
เขาไปไหนอะ
ไปตามหาของ
ตาม
มันยังหมุนอยู่ก็แสดงว่า
เฮ้ย มันตามใครอ่ะ
โอ้ยไอ้ตอนผม
มันไม่ได้ตามกูอ่ะ มึงหยุดเลยนะใครก็ตามอยู่นั่นอ่ะ
มันจะตามผมนี่แหละ
เจอกัน
แต่มัน
ไม่ อ้าว อ้าว อ้าว
ไม่นะ
ตายแล้ว
ปืน
ไอ้เหี้ยพอดี
เอาสักกัน
เรื่องการอยู่ไหน
แล้วตายได้ไงเนี่ย
จะอยู่ในท้องมันหรือเปล่า
อย่าบอกอย่า
โดนไอตัวใหญ่ไล่ไปหน้าประตู
ตายของมันร่วง
แล้วก็ตกน้ำไปเพราะว่าจะโดนมัน
ไม่ยอมโดนกินยอมจมน้ำดีอะ แซบกันอยู่ในตัวฉัน
ไม่รู้
แคมป์ข้างหน้านะนี่คุณเข้ามาจากทางเมดิทานใช่ไหม
กินแล้วของหายหมดเลยอ่ะ
ใช่
แปลว่าในตัวมันมีของมูลค่ามากกว่า400อะเด็ก แต่บางครั้งก็แบบมึงก็สายตาอินซีเกินแบบ พึ่งลงก็เอาเลย
โอ้โหตัวนี้นะว้าว
นี่ไง
เราต้องไปยุบอะไร
การเดินผ่านหนีใส่
โอ้โหดูออกมามียักษ์ออกมามียักษ์ออกมามียักษ์วิ่งมา กลับ
แล้วไม่ได้แคมป์
ต้องหาไปสิ เนี่ยน้องเดย์ไปจบเลย
คือถ้า ยิปปี้โป
เรียบร้อยเว้ย
อ้าวตายแล้วเหรอ
ย่อเล่นแกย่อเล่น
จากจะหาปืนแทบกันมันอยู่ในท้องเหรอ
ใช่มันอยู่ในท้อง
มันกินมันเล่าหมดเลยน้องไอตัวเนี้ยกินแล้วเอาไปหมดเลย
อย่างงี้ดิถือว่ามันมีอะไรเลยอ่ะ
ผมจะไปตามหาศพที่ 9
ไอ้น้องเชียร์ไม่กลับ
มูลค่าตัวนั้นนี่มากกว่า400นะ
อิ่มเลย
อยู่ ในท้องอยู่ในท้องแล้วอ่ะ
อิ่มแบบอิ่มมากๆอะ
มูลค่าโคตรแพง
เฮ้ยศพอยู่ไหนวะ
ท้องอยู่ในท้องหมดแล้วอ่ะ
น้องทีม
ยักษ์ราคาแพง
น้องทีมต้องไปฟังอีก
เอาละเอลเดอร์ทีเค
แอบ
เขา
ประเด็นคือศพมันไม่มีไงใช่ไหมก็ดูแหวงหวีกวิงเวกอะ
ได้เราโหวตให้จับยานเลยไหม
อย่าเอารังผึ้งเหรอ
ไม่ต้องโหวตไม่ต้องโหวตปล่อยปล่อย
เดี๋ยวเราบีบเลย 1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง
ไม่ขึ้นไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
ก็
มันก็ดูไม่รู้เรื่องว่าอยู่ไหน
จะดูดิเต็มเลย
พี่ทีมมีใครอยู่บ้างพี่
<laughs> มีใครอยู่บ้าง
พี่อยู่
ไม่มีศพด้วยซ้ำ
เจ้ามัน
คุณปาบังเกอร์ยังอยู่
ไม่มีศพ เห็นไหมยังอยู่
มูลค่าหลักพันเนี่ยตัวนั้นน่ะ
ไหนอ่ะ ไม่เห็นเขาขยับเลยอ่ะ
มันเห็นได้ยังไงวะกูไม่เห็นอะไรเลยกูเห็นแต่ศพ
ที่เห็นอยู่ ใส่น่าจะอยู่ในท้อง
คุณมิเชลตาย
เลยมีแค่พี่ที่จมน้ำอยู่เนี่ย
อาลองเกอร์ตายคุณแจ็คกี้ตายตายกันหมดเลย
ไปจังเลย
เหลือแล้วสองคน เยี่ยมเลย
ยักษ์
เราจะทำยังไงต่อ
ยักษ์โคตรโหด
แม่เดี๋ยว
ผู้มาประสบการณ์ตายหาหมดแล้ว
โควต้าเราคือ 240 เราได้มาแค่ 120ได้แค่ครึ่งเดียว
พยายามตียักษ์กัน
ตาม
ตรงล่างลงมา
เดี๋ยวข้างล่าง เดี๋ยวนะ
มืดๆเลย
คนอื่นไปไหนหมด
คนอื่นไปทางไฟเอ็กซิสครับผมแล้วก็เจอกันแล้วครับผม
อะไรวะ อะไร
อยู่หน้านะ
อ่ะไอ้ยังวิ่งเว้ย
มา ไอ้คน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้วิ่งมาวิ่งมา มันตามมาปะมันไม่ตามมันไม่ตาม
ไม่ตามไม่ตาม ไม่ตาม
ไม่ตาม
ไม่ตามแต่ออกมากันหมดแล้ว
สวัสดี
มาแล้ว
ยังเหลือรอดกันไหมเนี่ย
ยังอยู่ เออออกเข้าทางนี้
มาแล้ว อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าตีเลยตีเลย
อะไร
ไอ้ป้ามึงไม่มา
ปาร์คตีดิ
ยืนตีมันได้นะตัวเนี้ย
ปักมาพี่ปักนี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยตีได้ตีได้
โอ้ปาร์คคัมมอน
เออ
ปตีมันเออ
เออ เออ
เออ
เออ
เออเออ
เออ
สุดยอดไปเลย
ตายพร้อมกันพอดี
โอ้สุดยอดปาร์ค
โอ้
เก่งจริงๆ
<laughs>
โอ้สุดยอดไปเลย
อุ้มศพอุ้มศพ
โอ้ย
เปิดประตู
น้องทีมจะตายแล้วเราต้องการปั๊มหัวใจด่วน เอา
เอา
กูจะตายอยู่แล้วยังจะตีกูอีกโอ้โห
เอาเอาโอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โหต่อหน้า อย่างนี้
หนีแมงมุมหนียิปปี้มามานั่งตีคนอีกเอาหมดเลย
ผมแค่ทักทายผมแค่ไฮไฟ
โอ้หัวกูโยกเลย
ก
ไฟเอง
ลับสองไม่พอรอดชีวิตหนึ่ง ทำได้ลงคอ
แก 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 ไอ้ฆาตกร
ไม่เกี่ยว
แกก็ด้วยเหรอ
ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออมันมีแต่คนยุยงให้ฆ่ากันแหละ
Impostor
โอ
ผมแค่ไฮไฟแรง
้
ผมแค่ไฮไฟเฉยๆไม่คิดว่าเขาจะตายอ่ะ
แต่ไอ้ป้าเป็นฮีโร่ของเราเสมอไปเว้ยจริง
ใช่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ไหม กูบอกแล้วพวกมึงต้องการวีรบุรุษเว้ย
ต้องการวิทยมนุษย์เว้ย โคตรแย่
ตายเลยอะเมื่อกี้
ชิบหายแล้วในตัวผมมีนี่วะในตัวผมมีวอกกี้ทอกกี้สองอันวะชิบหายละ
นี่ตัวเมื่อกี้คิดกัน
เกมมันหล่นอยู่หน้าประตูเนี่ย
พกคุยกับตัวเอง
ไม่มีพี่ต้องสั่งมาอีก5 อันพี่
รับทราบซื้ออีก5
พอไหมอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
วิ่งหนี
ไม่อยากขายรีโมทอะ ไม่อยากขายรีโมทอะรีโมทมันกดเล่นได้
โควต้า 244ครับโควต้า244แต่ของไม่มีแล้วนะเก็บรีโมทไว้ก่อนก็ได้ครับรีโมทเอาไว้ฉุกเฉิน
มีรีโมทอยู่อันนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคไม่พอ
นี่ไงไม่พอก็ทำอย่างนี้เอาไปพี่
โอเค ก็ไม่พอหรอ
ไม่พอ
เฮ้ยเอาอีกแค่อีกคนดิ
โอ้แย่ละ
อย่ายุ่งกู
ไปละ
วิ่งหนีกลับไปดูตามไปตามไป go go กดดิปัก เกือบนะมึงอ่ะ
เอ้ยเอากดดิเข้าไปกดดิเออ
โอเค
มาใคร
เอ๊ะเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ้ย impostor ไปข้ามดิ
กากีบากากีบามีกุญแจอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ถวายดวงใจ
ถวายดวงใจ
อย่าอย่า
บูชายันบูชายันบูชายัน
ไม่มีไม่มี
บูชายัน
โอ้ยโอ้ยมันดักมันดักมันดัก
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
ศพอยู่ไหนอะ
เจอลอยกระทงพี่ช่วยกันอธิษฐาน
เอาไปปล่อยน้ำไปปล่อยน้ำ
วันนี้ก็วันน้ำขึ้นนะครับ
ได้วันน้ำวันน้ำ ปล่อยหน่อยดิปล่อยหน่อยดิ
เอาศพไปลอยกระทงเอาศพไปลอยกระทง
เอ เอโว้
เออ
สุดยอดสุดยอด เอาจริงโควต้าครบอะนะ
ไม่รู้อันนี้
เอาคือ ไอ้ก้าวคือตายฟรีแหละเอาง่าย
ของแถมของแถม
อุ้ย
มือ
มันขาดตรงไหนเนี่ย 5 บาทดูดิ
เรา
โอ้โหแกวัวขายนะเมื่อกี้
อ้าวกุญแจ0 บาทไอ้คุย
เอ้ยถึง main entrance ช้ากระจอกจริง
ไปก่อนละ
ใครจอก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  ใครจอกใครจอก สวัสดีสวัสดีอย่ามองอย่างนั้นดิ เงยหน้ามองอย่างนั้นดิโคตรเหมือน impostor นะ
พี่พูดอย่างนั้นนะพี่พูดอย่างนั้นนะ
คนสุดท้ายก็จอกเออเนี่ยคนสุดท้าย
ยังยัง
เนี่ยเจอแล้ว
เอ้
ผมไม่ถือวัวด้วยโอ้
ย เฮ้ยเสียงเอ้ยเสียงอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ทำอะไรกันนี่
นี่มันเอามีแต่ห้องตันน่ะ เหลือทางเดียวแล้วป่ะเนี่ย
ชิงโชคว่าห้องตันอ่ะ
มันมีคนตกนะครับ
ใครเขายิงเลเซอร์ลงมาเลย
ฮาโด
โอ้
ข้างหน้ามีทาง
อ้าปั๊บปืนปั๊บปืนเอ้ย เกือบเกือบเกือบ
เอาปืนอะไร
อย่างรู้เหรอ
เราเข้าห้องนี้
โอเค
ใครเขาเป็นอะไรเออ
เฮ้ย
โอ้ดีเพื่อน
อะไรวะ
เอ้ยหยุดดีใครก็ตามเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
ตรงนี้กระโดดข้ามได้
เฮ้ย
ช่องเนี้ย
ตีไม่ตายไม่ใช่เหรอสลามอ่ะ มันตีไม่ตายไม่ใช่เหรอครับสลามอ่ะ
ใช่มันตีไม่ตายมันตีไม่ตายต้องหนีอย่างเดียว
ไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยข้างหน้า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 มีข้างหน้ามี
มีอะไร
มีอะไรมีอะไร
พูดดิ
ไอตัวคานตัวคานตัวคาน
แมงมุมแมงมุม
ไม่มีพี่ไม่มี ไม่มีไม่มี
แมงมุมแมงมุมอ่ะ
ไปไป go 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 เฮ้ยจุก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 เอามุมนี้จุกได้
โอ้
อย่ามาหากูสิ
ตีมันตีตีตี ตีตีตีเออสวยเอ้ย
เชี่ยกูเกือบตาย
สุดยอดไปเลย
ตารางกำลังมาตารางกำลังมา
ไหน ไหนโอ้เก่งมากทุกคนแต่มีแมงมุมไปตัวนึงนะอย่าลืม
โหทุกคนไม่คานเจ็บหมดเลย
ไม่ทำอะไรแมงมุมเลย
ไหนใครวิ่งไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ ทางออกอยู่แค่นี้เอง แมงมุมมา
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
แมงมุมมาแมงมุมมา โอ้ยเหี้ย เหี้ยเดี๋ยว
ดูว่า
เอาของไปข้างนอกกัน
ไปแล้ว
แล้วกูควรจะทำไงวะน่ะ โอ้โห ได้อยู่นะ
แล้วตัวก็บิดไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นขาพี่ไปคนละทางเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ย
ลองเดินเนี่ยเลย ลองเดินเนี่ยเออว่ะไอ้เหี้ยขาไปคนละทาง
เฮ้
พี่ก้าวพี่
เชียเราเดินดูดิดูพี่เป็นไง
ยังกูดิ เหมือนต่อเลโก้ผิดข้าง ทำไมขาเป็นอย่างนั้นวะ
เหี้ยอะไร
ยืนยังไงเนี่ย
เหี้ยเกือบตายแล้วกู เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โดนฟ้าผ่าตายเมื่อกี้
เอ้ยอย่ามาวางไว้หน้าทางเข้าดิเดี๋ยวโดนผ่ากันหมด
เอาแตงกวาดองไปแล้วกัน
เรียบร้อยแตงกวาดอง
แตง เหลือแตงกวาดอง
First kill baby ประสบอะ
ผมยังอยู่ บาด
วันนี้ ทำไมแตงกวาดองมันถึง่ติดฟ้าผ่าได้วะเนี่ย
โอ้ย นี ตาย
โอ้ดา
อ๋อมีโซดาในตัว
ลาก่อนนะขอบคุณสำหรับที่เอาของมาส่งอ่ะ
เย้
พี่โตผมกระเด็นไกลเลย โอ้ โหเอฟเลย
Oh my god
ผมที่ปิดประตูใส่ผมเหรอ
ปิดยัด
โอ้
no
เอ
โห
เฮ้ยใครออกช้าสุดชนะเว้ยเชื่อกู ออกช้าสุดชนะออกช้าสุดชนะ
เอ
อ้า
เฮ้ย
สัตว์ไอ้ออกเป็นคนแรกด้วยไอ้เหี้ย โคตรแย่